ถึงเวลา
ค่ะ
ไปพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวเรื่องของโมเดลโตค้าปลีกดังอย่าง MOSHI ครับคุณผู้ชม
ชิอืม
จะเป็นอย่างไรนะฮะตอนนี้ อยู่ในสายกับเราแล้ว คุณพงศักดิ์พฤกษ์ไพศาลครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินของ MOSHI อยู่กับพวกเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวให้อธิบายหน่อยนะฮะว่า
ค่ะ
MOSHI รีเทลคอร์ปอเรชั่นเนี่ยหรือว่าชื่อย่อ
อืม
MOSHI เนี่ยทำธุรกิจอะไรครับ
ครับต้องเล่าอย่างนี้ครับ MOSHI เป็นร้านค้าปลีกไลฟ์สไตล์นะครับเป็น
ค่ะ
subset ของ retail นะครับคือจะดูจากชื่อเนี่ย MOSHI เป็นชื่อแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับแปลว่าฮัลโหลเนี่ยนะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยหรือเจ้าของเนี่ยเป็นคนไทยหมดเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจเขาก็คือทำสินค้าไลฟ์สไตล์12 หมวดนะครับมีทั้งเครื่องเขียนของใช้อุปกรณ์ภายในบ้านนะครับซึ่งเป็น sector ที่มีการเติบโตดีนะครับ
ครับผมอ้าวนะฮะก็ว่ากันง่ายๆ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเข้าไป ใน ร้านที่แบบว่าเขาเรียกว่าซื้อของแบบของฝากของขวัญต่างๆ หรือว่าจะใช้เป็นแบบร้านแบบของจิปาถะนั่นก็คือตัวของ
ค่ะ
MOSHI ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมทีนี้เนี่ยเราต้องถามอย่างนี้ โดยโมเดลของธุรกิจของ MOSHI เองอะครับเขามีการเติบโตกันแบบไหนอย่างไรครับเพราะว่าผมจำได้ว่าสาขาแรกเขาอยู่ที่สำเพ็งผมยังไปเดินเขาเลยแล้วไปไปมามาขยายสาขาเติบโตอย่างรวดเร็วมากมันเป็นยังไงฮะคุณพงศักดิ์
อืม
ครับก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันนะครับทาง MOSHI เนี่ยมี101สาขานะครับ
ค่ะ
เติบโตมาจาก ประมาณ7ปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งในปี62เนี่ยมี81สาขานะครับแล้วก็ช่วงโควิดก็อาจจะเปิดไม่เยอะนะครับแต่ยังเปิดนะครับในขณะที่คู่แข่งบางรายอาจจะปิดไปแต่ทางเราก็ยังเปิดอยู่ในช่วงโควิดนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นมาเป็น101สาขา
ค่ะ
ส่วนในแง่ของยอดขายนะครับ เนื่องจากมีช่วงโควิดเนี่ยมันก็มีการปรับลงไปบ้างแต่ว่ามาปีนี้เนี่ย9เดือนนะครับ เติบโตขึ้นที่เรียกว่า same store sales growth เนี่ย 50%
อืม
นี่ขนาด5เดือนแรกนี่ยังมีโควิดนะครับอันนี้เราเทียบ9เดือนปีนี้9เดือนปีที่แล้วเนี่ยโตขึ้นมา 50% เทียบแทบจะแบบ กลับมาเป็นปกติแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมอือฮึก็คือเท่า คือเกินปี 2562 หรือยัง ถ้าพูดถึง
อีกทีนะครับโทษทีนะครับเสียงขาดไปนิดนึง
เกินปี 2562 หรือยังครับงวด 9 เดือนถ้าเปรียบเทียบกับปี 2562
ยังครับยังครับน่าจะใกล้ๆกันใกล้ๆกันแล้วครับ
อ๋อก็คือใกล้ๆกันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ต้องถามอย่างนี้ครับว่าโดยโครงสร้างธุรกิจของ MOSHI เนี่ยก็คือว่าเราขยายสาขานะครับแล้วก็เป็นสินค้าไลฟ์สไตล์
ครับ
มันมีการเติบโตยังไงครับมันมีอะไรที่มันเอื้อตัวของ MOSHI ให้มีการเติบโตมีการขยายสาขาขนาดนั้นครับ
ครับก็ต้องเรียนอันแรกก่อนนะครับในแง่ของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Exclusive หรือมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือหาซื้อที่ไหนไม่ได้นอกจากที่ MOSHI นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จำนวนสินค้าเนี่ยของ MOSHI เองก็มีความหลากหลายมีประมาณ 22,000 SKU นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ launch ทุกปีปีละประมาณ 8,000 SKU ซึ่งจะทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น แล้วนอกจากนี้เนี่ยราคานะครับราคาก็อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้นะครับไม่แพงนะครับมีบางชิ้นก็20 บาท60 บาท99 บาทนะครับซึ่งก็ ทำให้เกิด เขาเรียกว่าลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาซื้อเนี่ยจับต้องได้แล้วก็นอกจากนี้นะครับอัตราการเติบโตของบริษัทเนี่ยในแง่ของการทำกำไรก็อยู่ในระดับสูงนะครับถ้าสังเกตจากตัว gross profit margin เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปดู net profit margin เนี่ย ช่วงปี 62 ที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยขึ้นไปถึง 18% นะครับในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฟื้นขึ้นมาประมาณ
อืม
10% ละนะครับ
กลับ
ก็แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าในแง่ของการเติบโต ในแง่ความหลากหลายเนี่ยแล้วก็สาขาที่มี 101 สาขาเนี่ยถ้าผมเทียบปริมาณห้างสรรพสินค้าในประเทศเราแล้วนะครับ มีเป็นพันแห่งเลย เราเปิดแค่ประมาณสัก 10% เองนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันก็มีการทำ research นะครับใน sector retail เนี่ยมันโตประมาณสัก ปีที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยโตประมาณ 2-3% นะครับแต่ว่าในตัว MOSHI เองเนี่ย sector lifestyle เนี่ยโต 8-9% แล้วก็ forecast ไปข้างหน้าเนี่ย
อืม
ใน sector lifestyle เนี่ยทาง Frost and Sullivan เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะโตเป็น 20% เลย
กลับอืม
นะครับ ในขณะที่ค้าปลีกเนี่ยโตยัง single digit อยู่
อืม
แล้วถ้ามองในภาพรวมของธุรกิจค้าปลีกเนี่ยนะ ไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเป็นแค่ประมาณแบบ 1-2% ของเค้กทั้งหมดเลย
กลับกลับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไอ้ subset ตรงนี้มันยังโตได้อีกเยอะครับ
อ่ะมี2ประเด็นนะครับนั่นก็คือว่าประเด็นเรื่องของการโตของไลฟ์สไตล์มันเกิดจากอะไรครับเทรนด์ของผู้บริโภคซื้อสินค้า ชอบซื้อสินค้าในร้านไลฟ์สไตล์มากขึ้นเหรอฮะหรือยังไงครับเพราะว่าวันนี้เราก็มีการประเมินกันเรื่องของออนไลน์ด้วยหรืออะไรด้วยเรามองอย่างไรครับ
ครับต้องเล่างี้ครับว่าเดิมทีของพวกนี้เป็นของที่เราซื้อประจำอยู่แล้วล่ะอย่างเช่นดินสอกระติกน้ำหรือเครื่องใช้ต่างๆแต่ว่า
อืม
พอทาง MOSHI เองเขามองเห็นว่าของแบบนี้เดิมสมัยก่อนเราอาจจะซื้อโดยไม่ได้คำนึงถึงดีไซน์ผมเล่างี้ไม่อาจนึงดีไซน์หรือการออกแบบหรือความน่าใช้นะครับ
ค่ะค่ะ
พอ MOSHI เนี่ยเขาเอาสิ่งเหล่านี้มาใส่เข้าไปมันก็มีความน่ารักสมมติเราเดินไปดูนะครับมีลายคิตตี้ มีลายบีแบแบบนกระติกน้ำในราคาที่เท่ากันเลยนะครับแต่มีดีไซน์แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะครับแล้วก็ซื้อแล้วเปลี่ยนได้ง่ายๆใช้ได้บ่อยเนี่ยมันก็ทำให้การซื้อขายของพวกนี้มีมากขึ้น active ขึ้นอยากใช้มากขึ้นนะครับ
อืมอืม
ด้วยราคาที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ อันที่สองเนี่ยเรื่องออนไลน์เนี่ยผมว่ามันก็มีผลนะครับคือเราเข้ามาในยุคที่มีโควิดทำให้ตัวอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเติบโตขึ้นก็มีส่วนแต่ว่าพอหลังโควิดเนี่ยผมจะบอกว่ามันก็กลับมาเป็นลักษณะของ
อืม
Omni Channel มากกว่า คือไปเดินดูเห็นคราวหน้าอยากได้เราก็สั่งออนไลน์นะครับ
ครับ
แล้วก็ของแบบเนี้ยถ้าเราลองไปเดินในต่างจังหวัดเนี่ยอย่างเช่น
อืม
MOSHI เขาเคยไปเปิดในขอนแก่นเนี่ยมันไม่มีร้านแบบนี้ที่น่ารักน่ารักเป็นของที่น่าซื้อน่าใช้นะครับมันก็จะเป็นร้าน เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกร้าน gift shop แบบทั่วไปตามต่างจังหวัดเนี่ย พอ MOSHI ไปเปิดเนี่ยพอดีถ้าลองไป search ดูในคลิปวิดีโอของ MOSHI นะครับ
ค่ะ
ตอนเขาไปเปิดสาขาที่ขอนแก่นเนี่ย เหมือนมีดาราเกาหลีมา ที่ขอนแก่นนะครับต่อแถวยาวออกไปทะลุห้างเลยครับ
อืม
<laughs>
อืม
คือมันเหมือนเป็นสิ่งที่แบบไม่เคยมีในพื้นที่นะครับพอเข้ามามันก็ได้รับความนิยมผมจะบอกว่า
ค่ะ
พอมันเห็นของน่าใช้เนี่ย คนก็มาใช้เพิ่มครับ
ครับครับ
อืม
ลองไปดูในคลิปได้จะเห็นได้ชัดเลยว่าโอ้มัน popular มากครับ
เข้าใจฮะทีนี้เนี่ย
อ่า
เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งเดี๋ยวผมจะค่อยเข้ามาในเรื่องของทำไมเราอัตรากำไรมันสูงขนาดนั้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบ
ค่ะ
ครับ
กับคู่แข่งแน่นอนวันนี้คู่แข่งสินค้าไลฟ์สไตล์มีเต็มไปหมดเลย
ค่อนข้าง ใช่ค่ะอ่า
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเอาแบบตลาดล่างเลยร้าน10
ครับ
บาทร้าน20 บาทเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะครับหรือแม้แต่กระทั่งถ้าจะไปเทียบระดับบนหน่อยอ่ะไดโซนะฮะเรา position เราอยู่ณจุดไหนอย่างไรครับแล้วในการแข่งขันเรามีหมัดแบบไหนอย่างไรฮะ
คือถ้าไปดูกับคู่แข่งที่เป็นชาวต่างชาติก่อนละกันนะครับที่ระดับบนที่เมื่อกี้เรียนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใน
ค่ะ
ครับ
ห้างสรรพสินค้าหรือใน community mall เนี่ย ของเราถูกกว่าแล้วก็น่ารักกว่านะครับอันที่หนึ่ง pricing เราสู้ได้อันที่สองเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
ของเราเป็นคนไทย
อืม
เราจะรู้ว่าคนไทยเนี่ยจะใช้ของแบบไหน ของคู่แข่งที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยจริงๆเขาเหมือน
อืม
import ของเข้ามาตรงๆเลยไม่ได้ไปดูเลยว่าแบบความต้องการของผู้บริโภคในเมืองไทยคืออะไรอะครับ
อ๋อครับ
คือเพราะงั้นเนี่ยเขาไม่สามารถเขาเรียกว่า customize ของแล้วกันให้เหมาะกับคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ของที่เขาขายได้จากในร้านเนี่ยมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าเราที่ขายได้ทั้งร้านแล้วกัน แล้วก็จังหวะเวลาในการ
ครับผม
launch ของมันก็เหมาะกับเทศกาลไทยด้วยแล้วก็ความต้องการของไทยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนในตลาดล่างที่เล่าเนี่ยผมจะเรียนว่าถ้าลองไปเดินที่สำเพ็งเนี่ย
อืม
ที่ร้านแรกอยู่เนี่ย
ครับ
pricing เราไม่แตกต่างจากร้านอื่นๆในสำเพ็งเลยนะครับ
อ๋อ
สู้ได้ทุกร้าน
อ่า
แล้วก็ ของเรา exclusive กว่า
อืม
quality ดีกว่าสวยกว่านะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยกลยุทธ์ที่ก่อนจะ launch อะไรเนี่ยเราศึกษาตลาดมาอย่างแบบ ละเอียดแล้วก็ ทำการบ้านมาก่อน launch เนี่ย ผมว่าของที่ออกมาเนี่ยเราดูแล้วแหละเราสู้ได้แล้วก็ขายได้ดีด้วยครับ
คือ อืมครับผมคือของเราจะมี2รูปแบบถูกไหมรูปแบบร้าน MOSHI ปกติกับร้าน
ครับ
MOSHI แบบมีส่วนลดถูกไหมฮะอย่างสำเพ็งเนี่ยคือมีส่วนลดอันนั้นคือสู้ได้ก็คือซื้อเป็นแพ็คไปเลยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจุดแข่งขันได้ณขณะนี้สำหรับตัว
ครับ
MOSHI นะครับ โมเดลของการโตเราเป็นยังไงอะโมเดลเราจะโตไปในทางไหนอย่างไรฮะ
ครับ คือเราโตผ่านสองส่วนแล้วกันนะครับตอนแรกก็คือชัดสุดก็คือการเพิ่มสาขา ที่เป็น165สาขาภายใน3ปีนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าก็เฉลี่ยเปิดใหม่ปีละ20สาขาอย่างที่ผมเรียนห้างในประเทศเรามีเป็นพันนะครับเปิดระดับ นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวศูนย์กระจายสินค้าเราจริงๆเราทำขึ้นมารองรับ200กว่าสาขาด้วยซ้ำนะครับมันก็ไม่ได้ invest อะไรใหม่นะครับแต่เป็นการเลือก location ที่ดีที่สุดให้ครอบคลุมที่สุดนะครับ
ครับครับ
ส่วนที่ 2ก็เป็นเรื่อง same store sales growth ซึ่งยังโตอยู่
อืม
ในบาง sector ของ retail เนี่ยมันแทบจะไม่มีละไอ้ same store sales growth ที่มันโตเนี่ย แต่ของ
ครับ
MOSHI เนี่ยเรายังโตได้อีกในหลายหมวดหมู่นะครับผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถเติมเข้าไปได้อีกซึ่งปีหน้าก็จะมีการเปิดหมวดหมู่สินค้าใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นสินค้าตรงไหนแต่ว่าเราคิดว่าจะเพิ่มยอดขาย
อืม ครับ
same store sales growth ให้ทาง กลุ่มได้อีก เพราะเนี่ยไอ้ growth หลักๆจาก2เรื่องนี้ก็เป็น driver หลักนะครับซึ่งผมว่าโตได้มีไกลครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองครับ
ครับวันนี้ยอดขายเฉลี่ยต่อสาขานี่เท่าไหร่นะครับหรือว่าต่อหัวต่อบิลเราเป็นยังไงฮะเราจะได้เห็นภาพของการ same store sales growth ได้
ผมอาจจะต้องให้เป็นตัวเลขแบบ
คร่าวๆ
เฉลี่ยง่ายๆง่ายๆแบบหารเอานะครับ
ครับครับครับ
อย่างเช่นยอดขายปีแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับผมก็เอายอดขายปีนี้ไปหารสาขาที่เราของเราอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อย่างรายได้ ใช่ใช่ก็ประมาณร้อยกว่าล้าน ครับ100 กว่าล้าน
ต่อปีต่อปีถูกไหมฮะ
ต่อปีต่อสาขาใช่ครับต่อปีต่อสาขาครับ
ครับผมครับผมมันมีสาขาที่กำไรหมดไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันมีบางสาขาที่ขาดทุนด้วย
ต้องเรียนว่า culture ของ MOSHI เนี่ยถ้ามีสาขาขาดทุนก็จะดูเดือดกันมากครับเพราะงั้นตอนนี้ยังไม่มีสาขาขาดทุนนะครับ
เพราะฉะนั้นกำไรหมดทุกสาขาถูกไหมฮะเพราะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นภาพสิ่งที่เรากำลัง วางเกมอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จุดในการเลือกสินค้าหรือเปล่าทำให้ตัวของ MOSHI เองเนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นที่สูงแต่ผมสังเกตไอ้ตัวของวันนะ คือถ้าเกิดว่าเป็นค้าปลีกเนี่ยจำนวนวันแคชเงินสดระยะวงจรเงินสดเนี่ยถ้าหมุนได้ดีเนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้เราสามารถเติบโตได้ค่อนข้างดีก็คือเลือกสินค้าตรงใจขายของได้เร็วว่ากันอย่างนั้นเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ MOSHI
คือต้องเรียนว่า MOSHI เนี่ยอันแรกเลยนะครับการเลือกสินค้าเป็นหัวใจหลักเราต้องเลือกสินค้าที่ขายได้ดีนะครับแล้วก็ เหลือเป็น obsolete stock เนี่ยได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากอัตราการหมุนของตัว inventory เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าเราแค่แบบ ระยะเวลาสั้นมากนะครับการหมุนของวันเนี่ยแล้วก็อันที่สองเนี่ย
อืม
ด้วย margin ที่สูงขนาดนี้นะครับถ้าสังเกตเนี่ย มันไม่น่าจะต้องมีของเหลือเยอะอยู่แล้วล่ะเพราะงั้นถ้ามีของเหลือเยอะก็จะมี
อืม
loss ตรงนี้เยอะเพราะงั้นการเลือกของเนี่ย ทำได้ดีนะครับอย่างช่วงเทศกาล ฮาโลวีนที่ผ่านมาเนี่ย สั่งของมาถ้าผมเข้าใจ 100% เนี่ยเหลือเป็นสต็อกที่ยังขายไม่หมดของปี
อืมครับ
ไม่เกิน 5% เท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ไม่เกิน 5% นะครับ
อืม
แล้วก็ลองสังเกตราคาของแต่ละชิ้นเนี่ย60 บาท90 บาท20 บาทเนี่ย ทำ margin ได้ขนาดนี้เนี่ยของหายชิ้นหนึ่งนี่ margin หายไป หลายแท่งเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
สมมติปากกาดินสอ20 บาทเนี่ยกำไร 10% เนี่ยต้องหายแท่งหนึ่งนี่ก็ต้องขายใหม่เป็น10แท่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การจัดการ inventory เขาต้องอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับถึงจะสามารถ
อืม
maintain กำไรแบบนี้ได้ด้วยของ value เท่านี้นะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพในการเติบโตของ
อืม
MOSHI เราจะกลายเป็นหุ้น growth stock ถูกไหม หรือเราจะเป็น dividend หรือ
อุ้ย
โอ้เนี่ย
จะเป็นแบบไหนยังไง
โอ้ มันต้อง growth แน่ๆอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> ที่เรามานี่ growth เห็นๆนะครับแล้วก็ ต้องเรียนว่าเป็นหุ้นที่ ยาวถือได้ยาวแล้วก็เป็นหุ้นที่ผมว่าเป็น sector ที่นักลงทุนไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบหุ้นค้าปลีกนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นค้าปลีกที่ เป็น sub-segment ที่เซ็กซี่แล้วก็น่าสนใจแล้วกันเพราะว่า เป็น segment ที่ยังเติบโตดีอยู่ในขณะที่ภาพรวมของ retail เนี่ยมันก็ยังโตยังไม่ได้กลับมาปกติบางคนก็อาจจะมี question ว่า inflation มาconsumption กำลังซื้อไม่ดีในปีหน้านะครับแต่ว่าผมจะเห็นว่าอย่างสินค้าของ MOSHI เองมันไม่ได้สินค้าที่มีราคาแพงขนาดที่เอฟเฟกจากเรื่องพวกนี้นะครับ แล้ว
อืม
อืม
ก็เป็นของแบบราคาที่ผมเห็นอย่างเงี้ยมัน กำลังซื้อที่พูดกันมันไม่โดนหรอกครับ
ครับ
แล้วก็อันที่สองคือ การที่เรามีนักท่องเที่ยวระดับ10ล้านคนซึ่ง
อืม
เดิมเคยมีมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
อันนั้นยังไม่ได้เข้าอินเข้าไปในสิ่งที่ผมพูดด้วยซ้ำไป
อือฮึ
นะครับที่กลับเข้ามาใหม่แล้วจะเข้ามาจับจ่ายสินค้าเนี่ย
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าในภาวะปกติเหมือนนักท่องเที่ยวจีนมาทีเงี้ยขนกันเหมือนไปแจกทั้งอำเภอเงี้ยนะครับ <laughs> ก็ยังมีอย่างนั้นได้อยู่ถ้ามาอีกนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้
อืม
factor in อะไรพวกนี้เข้าไปซึ่ง ผมเรียนว่า มัน มันก็ยังน่าสนใจอยู่อีกค่อนข้างเยอะเลยครับ
ครับครับอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็เม็ดเงิน
อืม
สรุปอีกครั้งหนึ่งเม็ดเงินที่ได้จากการ IPO นี่เอาไปทำอะไรบ้างนะครับ
ก็หลักๆก็มีการขยายสาขานะครับแล้วก็ไปเป็น
ครับ
working capital แล้วก็มีชำระคืนหนี้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีหนี้อยู่ส่วนหนึ่งซึ่งพอ จัดการหมดหนี้แล้วเนี่ยบริษัทนี้ก็จะไม่มีหนี้เป็น debt free company นะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะฮะแล้วมันจะทำให้ลดต้นทุนดอกเบี้ยได้เยอะไหมฮะ เพราะนี่ตั้ง 700กว่าล้านเนี่ย
อ๋อจริง ไม่จริงจริงหนี้เราน้อยอยู่แล้วครับไม่
อืม
ตรงนี้ไม่ ก็ได้บ้างนะครับแต่ถามผมว่าจริงๆหลักๆก็คือไปขยายกิจการมากกว่าซึ่งเป็น growth ที่ผมเล่ามันได้เยอะกว่าครับ
ครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้มีกี่สาขาจะขยายเป้าหมายยังไงนะครับ
ก็101ขยายไปเป็น165นะครับ
ครับผมปีหน้าเลยใช่ไหม
แล้วก็ใช่ปีหน้าเลยครับปีหน้าขึ้นมาอีก20สาขาครับประมาณ20 3
ครับ
อืม
ปีครับ165ครับ
โอเคนะครับเอาละฝากถึงหุ้นตัวนี้หน่อยเชิญเลยครับ
ค่ะ อืม
ครับก็ อยากเรียนว่า MOSHI นะครับเป็นหุ้นค้าปลีกไลฟ์สไตล์ของคนไทยนะครับมี market share เป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ สามารถเติบโตสู้กับร้านค้าปลีกไลฟ์สไตล์ของต่างชาติได้นะครับซึ่งอยากให้ช่วยสนับสนุนหุ้นดีๆนะครับแล้วก็ถือยาวๆได้นะครับแล้วก็ เข้าเทรดวันที่22นี้นะครับราคา IPO ก็21 บาทยังไงก็ฝากหุ้น MOSHI ด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ